สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อสำหรับเลขเซียนสมุทรเฮางวดที่ผ่านมา ก็บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมแตกรัวๆเทิงสามโตเทิงสองโตเลยนะคะแตกจังๆเข้าปังๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อได้เฮกันยกช่องเนาะค่ะเลขของเซียนงวดที่ผ่านมาที่เข้าตรงๆมาจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม คือน้อยเฉพาะกิจ แล้วก็ น้อย วี ไอ พี เนาะค่ะแตกเทิงสามตัวเทิงสองตัวเลยนะคะสำหรับน้อย วี ไอ พี เซียนเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือศูนย์หกศูนย์นะคะ เลขหกศูนย์ตัวนี้ก็มาเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะคะแล้วก็พอมาฮอดน้อย วี ไอ พี เลขที่ออกคือ เจ็ดเก้าหก กับ เก้าหกนะคะที่เซียนจัดให้เข้าเต็มๆเทิงสามตัวเทิงสองตัวเลยนะคะท่านผู้ชมเซียนจัดให้ก็เจ็ดหกเก้าแล้วก็เก้าหกนะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อยินดีกับคนที่มีโชคนะคะได้เฮกันยกช่องอีกแล้วเนาะค่ะ สำหรับ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมงวดวันศุกร์นี้ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดใคร เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยค่ะเซียน ทานข้าวทานปลาหรือยังคะเซียน
ครับ ทานแล้วครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้เลิกดีแล้วนะคะเซียนหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรเราสูตรหวยรายวันเข้าจังๆเลยนะคะเซียนแตกทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยนะคะ
ครับ
หวยฮานอยเราแล้วก็แตกมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะเซียนวันจันทร์ก็เข้าทั้งนอยเข้าทั้งลาวงวดวันพุธที่ผ่านมาก็เข้าจังๆอีกเหมือนเดิมยินดีกับคนที่มีโชคจริงๆนะคะงวดที่ผ่านมาถ้าคนไหนได้โชคได้ลาภเยอะอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนก็ติดต่อผ่านช่องแพร
ครับ
พารวยได้เลยนะคะเซียน ค่ะ
ครับ
สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ สุดสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเซียน ก็ได้เลิกดีแล้วทำไว้แล้วใช่ไหมคะงวดนี้
ครับ ทำแล้วครับ
ค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียน สำหรับสูตรเรียนเซียนสมุทรเราก็จัดให้น้อยๆทุกงวดนะคะเซียน
ครับ
เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียน
ครับ วิ่งศูนย์
มีศูนย์ค่ะ
วิ่งสี่
มีสี่ค่ะ
วิ่งเจ็ด
แล้วก็เจ็ดค่ะ
แล้วก็แปด
แปดค่ะ
ครับ
งวดนี้มีสี่ตัวนะคะเซียนเลขวิ่งเลขวินนะคะแล้วก็จับคู่ค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็มีศูนย์สอง
จับคู่มีศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
แล้วก็ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
ห้าแปด
แล้วก็ห้าแปดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
ครับ
งวดนี้เลขสองตัวมีเก้าชุดเก้าหางนะคะเซียน
ครับ
แล้วก็สามตัวค่ะ
สามตัวก็มีหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดค่ะ
เจ็ดสองศูนย์
แล้วก็เจ็ด สองศูนย์ค่ะ
แปดเก้าเจ็ด
แล้วก็แปด เก้าเจ็ดค่ะ
สามสี่ศูนย์
แล้วก็สาม สี่ศูนย์ค่ะ
ครับ
เลขสามตัวเซียนจัดให้สี่ชุดสี่หางเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนค่อยเน้นให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะ สำหรับงวดวันศุกร์นี้เซียนสมุทรจัดให้ น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเลขสองตัวเก้าชุดเก้าหาง มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามแปด ห้าแปด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวสี่ชุดสี่หางคือ หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดสองศูนย์ แปดเก้าเจ็ดแล้วก็สามสี่ศูนย์นะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
เน้นศูนย์สอง
เน้นไปที่ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สี่
แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปด
แล้วก็ศูนย์แปดค่ะ
ครับ
เน้นสามชุดสามหางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวค่ะ
ครับ สามตัวเน้น เจ็ดสองศูนย์
สามตัวเน้นไปที่เจ็ดสองศูนย์ค่ะเซียน
แล้วก็ สามสี่ศูนย์
แล้วก็สามสี่ศูนย์ค่ะ สามตัวเซียนเน้นให้สองชุดสองหางเน้นๆนะคะ
ครับ
แล้วเลขวิ่งเลขวินมีตัวเน้นไหมคะเซียนหรือเท่ากัน
ครับ เลขวิ่ง
เด่น
เด่นเน้นศูนย์
ค่ะ รู้สึกว่างวดนี้เซียนสมุทรจะเด่นไปที่ศูนย์เกือบทุกตัวเลยนะคะเซียนเน้นไปที่ศูนย์
ครับ
ตัวเดียวเหรอคะเซียนกับอะไร
เน้นที่ศูนย์ เม็ดเดียวคักๆเลยศูนย์
ค่ะ ฟันไปที่ศูนย์เม็ดเดียวนะคะเซียน
ครับ
สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ ฟันไปที่ศูนย์เลยนะคะสำหรับงวดนี้เซียนสมุทรฟันธงนะคะเซียนสำหรับงวดวันศุกร์นี้ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราแตกรัวๆยกช่องทั้งน้อยทั้งลาวอีกเหมือนเดิมค่ะในงวดวันศุกร์นี้ก็อวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนงวดนี้
ครับขอให้ที่เขาชอบแพ้พาเลย โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนสมุทรแตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครเฮาสูตรหวยรายวันในงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเซียนสมุทรก็จัดให้น้อยๆเน้นๆสำหรับงวดนี้เลขสองตัวเซียนจัดให้น้อยๆกว่าเก่าอีกนะคะมีเก้าชุดเก้าหางมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามแปด ห้าแปด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดนะคะเซียนสมุทรเน้นให้แค่สามชุดสามหางเน้นๆนะคะคือศูนย์สอง ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดนะคะสำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้คัดให้สี่ชุดสี่หางคือหนึ่งศูนย์แปด เจ็ดสองศูนย์ แปดเก้าเจ็ดแล้วก็สามสี่ศูนย์ สำหรับเลขคู่เน้นนะคะชุดเน้นเซียนเน้นให้สองชุดสองหางคือเจ็ดสองศูนย์กับสามสี่ศูนย์นะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรเฮาผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัว ก็มีเขาได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ